สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ไม่มีเงินไม่มีบ้านหมดหนทางจะเดินต่อ
รับการจัดสรรที่ดินกับสปก.ไหมคะ
เฮ้ยได้ที่ดินแล้วไปทำอะไรได้อะ
หยุดคิดแล้วฟัง เราจะทำให้ทุกพื้นที่เป็นแผ่นดินทองคำภายใต้แนวคิด Arrow Next Step ผ่าน 4 มิตินั่นก็คือ
โอ้โห
เราให้ครบแบบพร้อมอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านถนนน้ำไฟฟ้า และทุกองค์ความรู้ด้านเกษตร
ป้าดเงินแผ่นดินทองอีหลีเด้อ
มาร่วมก้าวไปด้วยกันกับพวกเราสปก.นะคะ
เย้
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่สนใจในการทำการเกษตรนะคะ รายการคนไทยหัวใจเกษตรคือคำตอบของแหล่งความรู้ต่างๆ แบบรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากเกษตรกรคนเก่งนะคะ จากหน่วยงานภาครัฐนะคะ ที่มีองค์ความรู้ต่างๆ มามอบให้ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดในการติดตามทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆน่าสนใจมาฝากกันไปชมเลยค่ะ
ปัญหา ตั้งแต่ อดีตนะครับก็คือเกษตรกรทำเกษตรกรเชิงเดี่ยวปลูกข้าวอย่างนี้นะครับผลิตต้นทุนผลิตเราผลิตได้น้อยนะครับและราคาก็ถูกด้วยอุปสรรคก็คือเกี่ยวกับเรื่องภัยแล้งภัยธรรมชาติเนี่ยที่มันเกิดสภาวะแวดล้อมมันไม่คงที่ครับ บางปีก็แล้งบางปีก็ท่วมนะครับ ดังนั้นทำให้เกษตรกรขาดรายได้ที่มาจุนเจือในครอบครัวมันเลยสร้างปัญหาให้ไม่มีเงินใช้ในครัวเรือนนะครับ
จุดเริ่มต้นของความจนที่น่ากลัวของเกษตรกรบ้านเกาะแก่ ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ทำนาเป็นหลัก และเลี้ยงกระบือเป็นอาชีพเสริม จึงได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแก่ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2548 ปัจจุบันมีสมาชิก 230 ราย มีจำนวนกระบือทั้งสิ้น 439 ตัว สายพันธุ์ควายไทยหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ควายปลักจากการเลี้ยงกระบืออาชีพเสริม สู่การเลี้ยงกระบือแก้จน บนวิถีพอเพียงของเกษตรกรบ้านเกาะแกด
กระบือนะครับเป็นสัตว์ที่เราอนุรักษ์เราก็อยู่กับมันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา เลี้ยงควายเมื่อก่อนนี้เลี้ยงควายนี้เพื่อให้ใช้เลี้ยงแรงงานไถนากระบือนะครับมันเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงง่าย กินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับไม่มีอาหารเสริมนะครับเราเลี้ยงแบบแทะเล็มเกี่ยวหญ้าให้กินแล้วกินน้ำสะอาด นะครับมีคอกให้นอนได้พักผ่อนได้เต็มที่มันก็สมบูรณ์แล้วนะครับราคาใน ในปัจจุบันนี้ราคาควายตัวหนึ่งของผมเลี้ยงไว้ 4-5 หมื่นได้ตัวแม่นี้ประมาณ 6-7 หมื่น ได้นะครับนี่คือเกษตรกรจะมีรายได้ มันจะผ่านกระบวนการคำว่าแก้จนมันจะมีเงินทุนให้เกษตรกรหมุนใช้ในครัวเรือนตลอดทั้งปีนะครับและก็มีเงินออมด้วยนะครับ
กรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีได้เข้ามาส่งเสริมดูแลกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดบ้านเกาะแกดตำบลโพไซอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีให้มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีมีรายได้ที่มั่นคงสามารถส่งลูกหลานได้เรียนหนังสือคุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นส่งผลให้สมาชิกของกลุ่มเกษตรกรมีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อองค์กรเกิดความร่วมมือในการทำธุรกิจและกิจกรรมต่างๆทำให้กลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นมีรายได้มีกำไรสามารถจ่ายเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี
ในการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งเป็นกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ที่ 6 เป็นผู้เข้าไปดูแลแนะนำส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรสามารถปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ และก็การจัดทำบัญชีนะคะ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดนะคะ เริ่มคือเขา เลี้ยงควายนะคะ เป็นอาชีพ เหมือนเป็นอาชีพที่ เลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เราก็มีการแนะนำให้เขา อนุรักษ์ไว้นะคะ โดยการร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในการที่จะดูแลอนุรักษ์ควายนะคะ ควายที่เลี้ยงของกลุ่มเกาะแกดเป็นควายไทยพันธุ์ปลักนะคะ ตอนนี้ได้มีการปรับปรุงพันธุ์โดยใช้ พันธุ์จากกรมปศุสัตว์มาเพื่อ ผสมเทียมนะคะ เพื่อเป็นการปรับปรุงพันธุ์ของควายนะคะ ตอนนี้ก็ได้ดูแลร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จากการเลี้ยงกระบือของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ต้องมีกระบวนการการเลี้ยงแบบประณีตซึ่งมุ่งเน้นการบริหารจัดการกลุ่มแบบมีส่วนร่วมของสมาชิกพัฒนาคุณภาพการเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำให้เป็นที่ต้องการของตลาดลดปัญหาถูกกดราคาสร้างรายได้ให้สมาชิกได้เป็นอย่างดีและยังได้รับรางวัลโล่พระราชทานประเภทกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ดีเด่นเมื่อปี 2564
เราเลี้ยงควายนะครับก็คือ หนึ่งเราต้องรู้จักคำว่าการทำวัคซีนเลี้ยงควายมันต้องทำวัคซีนปีหนึ่งสองรอบนะครับแต่เพิ่มมาเป็น lumpy skin เพิ่มมาเป็น3รอบแล้วนะครับถ่ายพยาธิ6เดือนถ่าย1ครั้งเพื่อให้สุขภาพสัตว์มันดีเป็นความต้องการของตลาดอันหนึ่งที่สำคัญก็คือน้ำต้องสะอาดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เคมีมันเยอะเราต้องกินน้ำที่เป็นน้ำบาดาลนะครับเขาจะกินเวลาออกจากคอกและตอนเข้าคอกตอนเย็นนะครับนี่คือ กระบวนการเลี้ยงแบบประณีตนะครับเรามีโครงการเลี้ยงควายใหญ่ควายงามสู่เมืองอุบลนะครับพัฒนาโดยพัฒนาสายพันธุ์เพราะว่าตลาดปัจจุบันนี้เขาต้องการ ควายที่มีส่วนสูงตั้งแต่140ขึ้นไป 100,000 อัพถ้าเนื้อหนังดีโครงสร้างดีหน้าตาดีลักษณะท่าทางเข้าสู่ควายใหญ่ควายงามในอนาคตน่าจะถึงตัวละ1 ล้านนะครับอัพ1 ล้านนะครับนี่คือ วิธีการพัฒนาของกลุ่มเรา เพราะว่ากลุ่มเราก็ปีนี้ก็เข้าโครงการไปแล้ว99ตัวนะครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 นาฬิกาทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
แผนที่เรื่องของการ วางมาตรฐานเรื่องของหลักเขตนะครับสำรวจโครงหมุดหลักฐานที่ดินด้วยเครื่อง GNS นะครับ รวมทั้งเรื่องของการสำรวจรังวัดปรับปรุงแผนที่ที่ดิน ซึ่ง กิจกรรมเหล่านี้เป็นเรื่องของการพัฒนาของสปก.เพื่อให้ แนวเขตเรื่องของหลักเขตเรื่องของการวางกรอบนะครับแล้วก็ภาพของการจัดที่ดินเนี่ยมีความชัดเจนเพราะว่าวันนี้เราพัฒนาตัวเองไปสู่การเป็น digital map คือแผนที่ในเชิงดิจิตอลนะครับที่สะดวกในการใช้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโครงการบางโครงการแผนงานบางแผนงานเนี่ย ที่เราเริ่มขับเคลื่อนแล้วแต่ว่า มีปัญหาอุปสรรคในเชิงพื้นที่ในเชิงจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราก็ขอในเรื่องของการปรับแผน นะครับเพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยมีความกระชับและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในเรื่องของการพัฒนานะครับกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โดยเรื่องของการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับหรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อให้กองทุนนี้มีระบบของการ ขับเคลื่อนนะครับมีความทันสมัย เนื่องจากกองทุนเนี่ยเป็นกองทุนที่ต้องดูแลกระบวนการเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยเป็นตัวช่วยในการพัฒนาตัวเอง เรามุ่งหวังว่ากองทุนเนี่ยจะเป็นกองทุนที่มีศักยภาพโดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ได้ภายใน10 ปีข้างหน้า นะครับระวังนะรวมทั้งเรื่องของการรายงานความก้าวหน้าเรื่องของการประเมินผลเรื่องของ การพัฒนาในเชิงพื้นที่ของสปก.เพื่อให้ท่านอนุกรรมการได้รับทราบและได้เห็นเรื่องของการขับเคลื่อนของสปก.ซึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้นะครับเป็นโครงการที่ผมคิดว่าเกิดประโยชน์